ท่านใหญ่ไง
ครับ
ใหญ่สุดแล้วแถวเนี้ย เปิดโลกด้วยเอา แล้วจักรพรรดิด้วยนะ
ครับ
จักรพรรดิไม่ใช่พุทธะนะแต่ก็คือพุทธะนั่นแหละ ต้องเข้าใจนะ พลังงาน ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา จักรพรรดิพลังงานมากที่สุด เพราะจักรพรรดิเนี่ย มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า ส่วนหลวงพ่อเนี่ย บารมีท่าน เต็มแต่ยังไม่รวมพอท่านรวมแล้วก็จบแล้วไง แต่จักรพรรดิยังไม่จักรพรรดิไม่มีรวมแล้วทุก คือสมบัติที่จะต้องมนุษย์เปลี่ยนกันชมแค่นี้ มนุษย์ที่เป็นปรารถนาเป็น โพธิสัตว์หรือหน่อพุทธภูมิหรือ ผู้ที่ อยากชมบารมี สามารถจะไปเกิดใน ยุคจักรพรรดิได้ฮะ
ครับ หมายถึงว่าพลังงานมีไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด
ถูก ไม่มีสิ้นสุด
ครับ
ไม่มีเลยฮะ สุดที่สุดก็คือไม่มีศาสนาแล้วล่ะ
โอ้
ไม่มีพุทธะก็ไม่มีจักรพรรดิ
ครับ อืม อย่างเวลาที่เราไปสวดมนต์ตามที่ต่างๆหรือแม้แต่ว่าเราไป เที่ยวไปอะไรครับหลวงตา คือแต่ละที่เนี่ยอารมณ์มันไม่เหมือนกันทำไมบางที่เราไปสวดแล้วมันมีความรู้สึกเศร้าหรือ
อารมณ์ไม่เหมือนกันเพราะคลื่นที่มนุษย์ทิ้งไว้ไม่เหมือนกัน บางคนก็ฆ่ากันไว้แถวนั้นบางคนก็ทำความรื่นเริง
ครับ
บางคนก็ บันทึกของความเศร้าความโศกคือภัยธรรมชาตินั่งโรคระบาดมั่ง
อืม
นี้เราไปสัมผัสเราก็จะมีความรู้สึก
ครับ
ว่าคลื่นตรงนี้ มันมีความรู้สึก เป็นคลื่นที่มนุษย์ทิ้งไว้ในอดีต
อืม
เพราะพลังงานไม่สูญไปจากโลก
ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยไม่สูญนะ ภาพอย่างเงี้ยที่เรานั่งเนี่ยไม่สูญนะเนี่ย
ครับ
ไม่สูญนะเนี่ยทิ้งไว้แล้วนะเนี่ย ในอนาคตเผื่อคนใดคนหนึ่งปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมินะ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนะ
ครับ
ที่นี่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นตึกเป็นทุ่งนาเป็นป่าเป็นอะไรเป็น มาถึงที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่บริษัทเขาจะรู้นะ พอเขามาสวดมนต์ภาวนา มาฝึกกรรมฐานเขาก็จะรู้ว่าตัวเขาเคยมาที่นี่รูปร่างอย่างนี้อย่างนี้แหละ
อืม
แล้วก็มีคนอย่างลักษณะนี้แหละ
ครับ อย่างสมมุติว่าเราไปกันหลายคนใช่ไหมครับหลวงตาบางคนอาจสัมผัสได้อารมณ์หนึ่งบางคนอารมณ์หนึ่งบางคนเอาสบายบางคนเอาไม่สบายอะไรเงี้ย
ก็ทำ
ทำไมมันต่างกัน
กรรมตรงนั้นไว้ ต่างกรรมต่างวาระ บางคนก็เกิดตรงนั้นมาเสวยบุญมีความสุขบางคนก็ความทุกข์ บางคนก็โดนทรมาน
อ๋อ
บางคนก็โดนฆ่าอยู่แถวนั้นนะเข้าใจไหม
อ๋อ
เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันสิ้นสุดตรงไหนอะ
ครับ
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายช่วงที่เราเกิดเราก็ทิ้งพลังงานไว้ไม่รู้ที่ไหนบางคนอยู่ที่เดียวนานๆชั่วชีวิตก็มีบางคนเนี่ยโอ้ไปทั่วเลย
อ๋อระยะเวลาของกรรม
โอ้อย่างเราเนี่ยไปทั่วเลย
<laughs>
ประมาณนั้นแหละ
ครับ อืม แล้วเกี่ยวไหมครับหลวงตาที่ว่าทุกที่ที่เราไปเนี่ยล้วนแล้วแต่เราคงอาจจะต้องมีสายใยสัก
มีนะตุ
บ้าง
พอเราเกิดเกิดตายตายในโลกนี้มันนับได้ที่ไหนล่ะ
ครับ
เราบันทึกไว้เนี่ยมันนับได้ที่ไหนอะ มันนับไม่ได้นะมันซ้อนๆกันอยู่
อืม ครับ โอ้
แต่เราไม่หยุด
เลยจำไม่ได้
เราไม่หยุดเราก็จำไม่ได้ เอาปัจจุบันนี้ก็ก่อนนะแล้วกัน ถ้าเราไม่หยุดปัจจุบันนี่นะ
ไปเรื่อยๆ
เราไปทางโลกธุรกิจเรื่องงานเรื่องเที่ยวนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เจ็บจบแล้ว ย้อนอดีตไม่ได้แล้ว เหมือนพุทธเจ้าปัจจุบันเห็นไหม ไม่เห็นจะจำได้ไหม พอเห็นปั๊บเนี่ย เทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งสี่ โดยพวกทำให้ดู แต่ที่จริงเป็นภาพลวงเฉยๆหรอก คนเกิดแก่เจ็บตายนักบวช
ครับ
พอเห็นปั๊บเนี่ยโอ้โห เกิดมาเนี่ยเสวยบุญตั้งแต่เด็กอะ <laughs> ไม่เคยเห็นนะ มันก็เลยพิจารณาเนี่ยมันเป็นไปได้ไงมนุษย์ เกิดแล้วตายเนี่ยคือไม่เห็นไม่เคยเห็นคนตาย มันก็พิจารณาแล้วกลับไปพิจารณาโอ้หลายวัน พอรู้แล้วตัวเอง ต้องหนีมาบวชแล้ว เลยไม่ได้เป็นจักรพรรดิซะ
ครับ
เราก็เหมือนกัน ถ้าเราหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวอยู่กับธุรกิจอยู่กับงานอยู่กับการเรียนหนังสือนะไม่หยุดเลยนะ เมื่อวานยังจำไม่ได้เลยอะทุก <laughs> อย่าว่าจะ
ครับ
เด็กเลยเมื่อวานในเดือนที่แล้วยังจำไม่ได้มันไปข้างหน้าด้วย ตลอดชีวิตอะ
อืม
เวลาตายไปไหนเอาตอนเนี้ย
โอ้
อารมณ์สุดท้ายนะ
ครับ อืม
คลื่นสุดท้ายอารมณ์สุดท้ายที่ออกจากร่างที่มันบีบนะ ถ้าไม่ฝึกเนี่ย ยาก
ครับ ขนาดพระพุทธเจ้าท่านโอ้โหสร้างบุญบารมีมายาวนานยังลืมยังถูกทางโลกปิดบัง
ไม่ใช่ธรรมดานะตัว คนเฒ่าที่วัด
ครับ
ตอนที่เขาป่วยนะ เป็นโรคมะเร็งสมัยก่อนนะเขาบอกเขาจำบทสวดไม่ได้เลย
ขนาดสวดมนต์ทุกวันแต่ป่วยปุ๊บจำไม่ได้
ทุกวันนะเขายังจำไม่ได้เลย มันสวดยังไงก็จะเพราะธาตุมันบีบเขาไง
อ๋อครับ
ธาตุมันบีบจิตเขาไง ทำให้เขาจำไม่ได้
อันนี้ขนาดคนสวดมนต์ประจำนะครับ
โอ้โห
โอ้
ลองตุหลงอะไรสักอย่างหนึ่งลงจำไม่ได้หรอก
ครับ
หลงเนี่ยคือติดคือหลงเนี่ยจำอะไรไม่ได้
อืม
มันจะไปตามคลื่น
ครับ
คลื่นที่เองติดนั่นแหละ
อืม โอ้อย่างนี้ถ้าคนที่เขาไม่เคยเข้ามาฝึกเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเคยชินมันจะไปนึกออกได้ไงหลวงตาจิตสุดท้าย
โอ้โชคดีสำหรับเรา
ครับ
ไม่มีพวกนี้อนาคตเราจะไปสอนใครตุ
อ๋อ
เราเรียนมาเนี่ยเราต้องการสอนมนุษย์สัตว์วิญญาณให้มันเวียนว่ายตายเกิดนะ
ครับ
<laughs> เมื่อก่อนอยู่กับหลวงพ่อทั้งหลายปีแล้วล่ะก่อนที่จะบวชนั่นแหละท่านก็บอกเองฝึกไปเถอะ ฝึกมันเป็นประโยชน์ท่านบอกเป็นประโยชน์กับตัวเองนี่แหละแล้วก็เป็นประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดเอง ยังดูพวกนั้นน่ะที่มันเย้ยวเย้ยวอยู่ในโลกทุกวันเนี่ย
ครับ
มันฆ่ามันด่ามันเรียนอะไรทั้งโลกนั่นแหละ <laughs> มันกำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิดเดี๋ยวมันก็ ดีมั่งไม่ดีมั่งอะ เองนี่เราจะ ไป สอนให้มัน <laughs> รู้มันบอก ฉะนั้นเราก็เลยโชคดี พวกนั้นก็ให้มันทำไปเถอะ ให้มันฆ่าให้มันด่าให้มันทรมานให้มันโกงกันอยู่นั่นนะเอา มันจะไปไหนรถภพทั้งสามเนี่ยไม่ไปไหนทุก ไม่มนุษย์ก็เทวดากับพรหมก็ข้างล่างก็สัตว์เดรัจฉาน ภพทั้งสามอะข้างบนข้างล่างมนุษย์
ครับ
มันจะไปไหนอะ
อืม
โลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อมไหม
ครับ
มันไม่อยู่อย่างเดิมนะ แต่ จิตอย่าให้เสื่อมนะ จิตเราเนี่ย
อืม
เรียนให้รู้พุทธศาสตร์ พุทธเจ้าท่านสอนอะไรอะ สอนให้ศึกษาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เกิดได้ยิ่งดี ไม่ต้องมาเวียน <laughs> ท่านจะไม่เกิดท่านก็มีกำลังท่านบอกเองจะไม่เกิดหรือจะเกิดเองต้องมีกำลัง คือกำลังใจท่านบอก เองฝึกไปเองจะรู้ว่าเองกำลังใจถึงไหนอะรู้ไม่มีใครรู้หรอก
ครับ
ตัวเองอะรู้
อืม
ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนปัจจตังนะรู้เฉพาะตนนั่นแหละ
ครับ ครับ เพราะบางอย่างมันไม่สามารถบอกกันได้ครับ
โอ้โหบอกไม่ได้หรอกตุ
สวดมนต์แล้วเบาเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
มันจะไปรู้ได้ไง คนไม่เคยเห็นตึก10 ชั้น20 ชั้นเนี่ยถามเขาเขาก็งงกันละ มันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อ อย่างเรื่องของ ความฝันเนี่ยหลวงตาคือฝันเนี่ยจริงๆฝันทุกวันนะครับแต่ทีนี้มันจะมีบางวันที่ฝันแล้วมันก็จำเรื่องที่ฝันได้แต่บางวันฝันแล้วก็จำเรื่องที่ฝันไม่ได้ทีนี้ไอ้เรื่องราวที่มันจำได้กับเรื่องราวที่มันจำไม่ได้ทำไม
เพราะเหตุไร
ถึงจำเรื่องนี้ได้ทำไมถึงจำเรื่องนี้ไม่ได้
ถูก ที่มันจำได้คือจิตมันบันทึก เปอร์เซ็นต์จิตเนี่ย มันเกิน 60% เข้าไปใช่ไหมตอนที่เราหลับเนี่ยเราไม่รู้เราหลับเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ
อืม
ไอ้ที่ฝันเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้กูจะฝันหรือเปล่า <laughs> ความฝันที่จำไม่ได้คือ มันมาจากอดีต ที่เราบันทึกไว้ อดีตที่เราบันทึกไว้จำได้ไม่จำได้มันก็ไม่บันทึก
ครับ
อดีตที่จำแม่นๆมันก็บันทึก
โอ้
เหมือนกันเนี่ย
ครับ
<laughs> อาจจะนึกยากหน่อยนะพิจารณาหน่อยนะ
ครับ โอ้
<laughs> ฝันวิ่งเนี่ยเอาตู้ฝันวิ่งเนี่ย
ครับ
ตื่นมาตู้หอบไหม
โอ้มีอาการทางธาตุ
หอบ วิ่งวิ่งวิ่งครึ่งหนึ่งนั้นน่ะ
อ๋อครับ
อาการของวิ่งคือความฝัน จิตกับ ตัวที่ฝันไปมันเป็นสายใหญ่กัน
โอ้
เวลาร้องมันร้อง เวลาโดนฟันก็ร้อง
ครับ
ร้องโน่นก็ร้อง ตัวที่นอนอยู่ก็ร้อง
อืม
<laughs> เข้าใจมันมีสายใหญ่
ครับ โอ้เหมือนบางคนฝันว่าแฟนนอกใจอย่างเงี้ยครับ โอ้โหเรียบร้อย
ด่าเลย บางคนมีแฟนเยอะ ไม่รู้จะไปบ้านไหนเผลอๆเวลาฝันกับ
ครับ
ฝันไปบ้านอื่นนะ จริงไหม เป็นติ๋มเป็นแต๋วไปโน่นเอานั่นแหละ <laughs> มันเป็นสายใยเข้าใจไหม
อืมครับ แล้วอย่างในความฝันเนี่ยครับหลวงตาเราสามารถ บังคับหรือกำหนดตัวเองในความฝันได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกทุกคนที่กำหนดได้คือคนที่มีสติฝึกสติ
โอ้
คนที่ฝึกสติได้คือคนที่สวดมนต์ไปเป็นพื้นฐานก่อน
ครับ
เอาง่ายๆคือนอนแล้วสวดมนต์ให้หลับ
อืม
สวดมนต์ให้หลับทุกครั้งทุกวัน ในอนาคตหลายปีมันก็จะเกิดความเคยชิน
ครับ
ทีนี้นอนที่ไหนต้องสวดที่นั่น ที่มันก็กำหนดว่าตอนเช้าเนี่ยเอ๊ะเมื่อคืนเนี่ย สวดมนต์แล้วยังฝันร้ายเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าก่อนหลับนะ จิตมันบันทึก จิตที่มันบันทึกไว้ในอดีตกรรมที่บันทึกไว้ในอดีต มัน เข้ามาพอดี มันครึ่งหลับครึ่งตื่นนะก่อนจะหลับนี่นะ
ครับ อืม
เพราะนั้นบางวันเนี่ยครึ่งหลับครึ่งตื่นเราจะได้ยินเสียง ข้างโลกของวิญญาณนะนี่คุยกันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ยมันก็หลับไปเลยตัดหลับ
อ๋อ
หรือไม่ก็ฝัน
ครับ แล้วมันจะมีช่วงอารมณ์แบบว่าอย่างใกล้ใกล้สว่างเนี่ยมันจะชอบฝันนะหลวงตาและทีนี้เนี่ยอย่างนาฬิกามันชอบมาปลุกตัดความฝันเราคือฝันมันกำลังเข้าได้เข้าเข็มนะครับคือเราสามารถกำหนด
อ๋อ
ไปนอนใหม่และต่อเรื่องเดิมได้ไหมครับ
โอ้ ได้นะทุก ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้านี่ได้นะ
อ๋อ ครับ อย่างเวลาไปงานศพนะครับหลวงตาทีนี้ พระท่านก็สวดใช่ไหมครับเราก็นึกถึงหลวงปู่แล้วก็ นึกถึงกำลังจักรพรรดิแล้วก็บริวารหลวงปู่ทีนี้ก็แผ่ไปให้ ศพให้วิญญาณแถวๆนั้นแล้วมันก็เกิดความรู้สึกต่างๆขนลุกบ้างไอ้นู่นไอ้นี่บ้างหาวบ้างเนี่ยครับ อันนี้คือหนูทำถูกต้องแล้วหรือเปล่า
ก็ถูกฮะ
ครับ
สัมผัสโดยนามธรรม
อื
ขนลุกเนี่ย
ม
ขนลุกอ่ะ จิตมันควบคุมธาตุอยู่ใช่ไหมล่ะถ้าจิตไปสัมผัสในคลื่นเนี่ย มันก็ เราอยู่กับรูปจิตเราเนี่ยควบคุมมันอยู่ มันก็เกิดอาการทางธาตุ
ครับ อ๋อ
มันก็เกิดอาการทางธาตุเหมือนเราคิดถึงความทุกข์เนี่ย จิตมันคิดไปนะ <laughs> จิตมันควบคุมธาตุอยู่นะ
ครับ
<laughs> มันก็ไปบังคับธาตุ คลื่นของความเศร้า ทำให้เราบีบ น้ำตาไหล ความทุกข์หรือสุขก็ตาม เราเป็นตัวทำร้ายหรืออนุรักษ์
ครับ
ถ้าอารมณ์ไม่เสียก็คือทำร้ายตัวเอง ถ้าอารมณ์ดีก็คือ <laughs> ทนุถนอมร่างกาย มันแก่ช้าทุก
ช้า
อายุยืน โลกน้อยนี่สวดมนต์เนี่ย
ครับ
ห่างจากอารมณ์ไม่ดีให้ไวที่สุด ถ้า อยู่นานนะ มันดึงอารมณ์ที่เสีย สิ่งที่เราคิดเสียเรื่องอะไรนะ
ดึงกรรมนะ
ถูก
อืม
ถ้าไปเจอสถานที่เขาทำกรรมคล้ายๆกับที่เรา มีความทุกข์นะ
ครับ
เข้ามานะตุ
โอ้
เข้านะ
ครับ
หลวงพ่อท่านถึงไม่ไปไหนให้สวดมนต์ไป ให้สวดมนต์ให้แผ่เมตตาเพราะเราไม่รู้ว่าในโลกมนุษย์เนี่ยเราทำกรรมอะไรไว้บางทีเราไปฆ่าเขาไว้ เกิดมันตกภูมิอยู่แถวนั้นล่ะ เป็นสัมภเวสีเปรตอสูรกายอยู่ล่ะ
โอ้
ถามว่ามันจะเล่นเราไหมอ่ะ
มันก็โกรธแค้นอยู่นะครับ
โอ้แน่นอนนะ ถึงเราจะเปลี่ยนร่างไปยังไงมันก็จำเราได้อยู่ไหม
เพราะดวงจิตมันเข้าจำกันที่ดวงจิตนะครับ
ถูกต้อง คุณจะเปลี่ยนร่างไปยังไงก็เถอะจิตคุณตัวเดียวอะ
อ๋อชาติที่แล้วหน้าตาอย่างหนึ่ง
ถูกแต่จิตอันเดียวกัน
อ๋อครับ
จิตเราคือตัวเราที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีสิ้นสุดเนี่ยคือจิต
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจิตมันก็เลยเปลี่ยนทั้งหมด
ถูก
ภายนอกมันก็เปลี่ยนได้หมด
เราเปลี่ยนจิตเนี่ยจิตเราพัฒนาจิตที่เขาพิจารณาจิตจิตเป็น
ครับ
ผู้ที่ฝึกเนี่ยคือผู้ที่เรียนรู้ไง
ครับ
ความทุกข์เป็นยังไงสุขเป็นยังไงเทวดาพรหมเป็นยังไงกรรมเป็นยังไง สิ่ง
อืม
ที่ไม่น่าทำก็ไม่ทำไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะสิ่งที่น่าทำก็ต้องทำ
ครับ
เพื่อต้องการอายุ รู้หรือเปล่า คนที่เขา ฝึกจริงๆเนี่ย เขาสามารถจะมีอายุได้เป็นพันๆปีนะ เป็นพันเป็นหมื่น เป็นกับยังได้เลยทุก
ครับ คือจิตที่มันถูกฝึกมาแล้วที่มันถูกขัดเกลาแล้ว
ถูก เขามีอยู่ อารมณ์เดียวคือเกิดกับตาย เขาไม่มีโลกฮะเขาควบคุมได้หมดเลยทั้ง
โอ้ ครับ
ธาตุทั้งสี่เนี่ยจิตมันควบคุมได้
อืม
มันควบคุมได้ยังไงลองสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ย ใหม่ๆก็คิดโน่นคิดนี่คิดนี่คิดโน่นใช่ไหมล่ะ
ครับ
สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความคิดตรงนั้นมันก็ ค่อยๆหายไปหายไปเพราะอะไรเพราะมันเพลิน
อืม
เพราะจิตจดจ่อมันเพลิน
ครับ
พอมันเพลินแล้วมันก็เบามันก็เพลิน พอมันเพลินแล้วมันก็นิ่งไง
ครับ
พอมันนิ่งแล้วก็มันก็ออกมาเพลินใหม่
อ๋อครับ
ทีนี้พอมันนิ่งไปเรื่อยๆนิ่งค่อยๆนิ่งไปหลายวันหลายเดือนเข้าเนี่ย มันก็กำหนดความนิ่งได้อะ เพราะมันชินแล้วไง
อืม
นั่นคือผู้เหนือโลกแล้ว
ครับ
ผู้มีจิตเหนือธาตุนะ
อ๋อมันเลยมีคำว่าจิตเหนือธาตุ
ถูก
ครับ
จิตเหนือโลกจิตเหนือธาตุ
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวเนี่ยกูจะทนสวดได้ไหมเนี่ย ทนห่างจาก ความรู้สึกทางโลกได้ไหมเอาห่างจากโทรศัพท์ก่อนได้ดีก่อน ได้ไหม
ครับ
ห่างจากการพูดคุยกันได้ไหม
ครับ
คุยน้อยไง คุยน้อยนอนน้อย <laughs> ฝึกจิตเยอะๆยังไงก็สำเร็จ
ครับ
หลวงพ่อท่านสอนบอกเองทนทนหน่อยท่านบอกชาติเนี้ย ถ้าเองไม่ทนชาตินี้ถ้าเองไม่ทำชาตินี้เองไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้เองก็ไม่ทำ ถ้าเองค่อยๆทำ <laughs> ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำเองไม่ต้องรีบ เองตายแน่นอน ท่านให้ทำตลอด ที่นึกได้ แต่ห้ามหยุด ไม่ให้หยุด ถ้าไปทางโลกก็กลับมาอยู่กับพระ หลวงตาโชคดีหน่อย มีที่เกาะหลวงปู่ไว้หลวงปู่ ผมมีปัญหาอะไรหลวงปู่ครับช่วยผมด้วยนะครับผมไม่มีกำลัง เดือนหน้าจะจ่ายแล้วครับ1 ล้านเนี่ยขอด้วยนะครับอะไรประมาณเนี้ย ดีไหม
ครับ
ไม่ขอใครจะขอหลวงพ่อไง หลวงพ่อท่านมีบริวารท่านเยอะ จริงไหม
ครับ